3 คุณสมบัติเด่นที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนเลือกซื้อยางฟองน้ำ EPDM ปัจจุบันยางฟองน้ำ EPDM ได้รับความนิยมในการเลือกใช้เป็นอย่างมากทั้งในรูปแบบซีลยางฟองน้ำ EPDM ที่ผลิตมาจากกระบวนการ Extrusion Process แผ่นยางฟองน้ำ EPDM และยางฟองน้ำ EPDM ติดเทปกาว ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการใช้งานในแต่ละด้าน อาทิเช่นนำไปใช้งานเป็นซีลตู้อบ ซีลยางกันน้ำสำหรับโคมไฟ ซีลยางกันน้ำสำหรับเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำ หรือแม้แต่ใช้ในอุตสาหกรรม Automotive และวันนี้ซาปองจะนำคุณมาทำความรู้จัก 3 คุณสมบัติเด่นของยางฟองน้ำ EPDM กันค่ะ คุณสมบัติเด่นข้อแรกก็คือในเรื่องของการทนความร้อน ยางฟองน้ำ EPDM สามารถทนความร้อนสูงสุดที่ระดับ 160 องศาเซลเซียส และสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องที่อุณหภูมิไม่เกิน 110 องศาเซลเซียส คุณสมบัติเด่นข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการทนความเย็น คุณรู้หรือไม่ไม่ใช่ยางฟองน้ำทุกชนิดที่จะสามารถใช้งานที่อุณหภูมิต่ำได้ แต่ยางฟองน้ำ EPDM สามารถใช้งานที่อุณหภูมิต่ำติดลบได้ ซึ่งมีความสามารถในการทนความเย็นต่ำสุดอยู่ที่-50 องศาเซลเซียส และคุณสมบัติเด่นข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของการทนสภาพแวดล้อม ยางฟองน้ำ EPDM สามารถทนสภาพแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อน UV โอโซน แสงแดด น้ำ น้ำทะเล หรือแม้แต่สารเคมี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยางฟองน้ำ EPDM ก็ยังมีข้อจำกัดการใช้งานค่ะ ห้ามนำไปใช้งานที่อุณหภูมิเกินกว่า 160 องศาเซลเซียส และห้ามนำไปใช้งานที่ต้องสัมผัสน้ำมันและสารเคมีที่เข้มข้นรุนแรงค่ะทั้งนี้เพื่อให้คุณได้ใช้ยางฟองน้ำ EPDM ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยยืดอายุการใช้งาน ลดขยะผลิตภัณฑ์ยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยางฟองน้ำ EPDM หรือต้องการสั่งผลิตยางฟองน้ำ EPDM สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางแบรนด์ซาปองผ่านทาง LINE Official Account SI PTI Rubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางฟองน้ำกล้วย PTI Group Marketing Engineer